Monday, another week I can't believe. I'm counting down the minutes till it's Tuesday.
Look at this place, so beautiful. My gosh. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA นะคะ ตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้อยู่ที่ Mount Rainier National Park ที่รัฐ Washington นะคะ แล้วก็ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Paradise Visitor Center นะคะ เพื่อที่จะไปเดินเทรลดูความสวยงามของเทรล Skyline กันค่ะ ไปค่ะ ตามพวกเรามาค่ะว่าพวกเราจะทำได้ไหม เพราะว่า เทรลนี้ 5.5 ไมล์นะคะ ไปกลับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทาง 4.5 ชั่วโมงด้วยกันค่ะทุกคน ตามพวกเรามาค่ะว่าพวกเราจะเดินได้ไกลแค่ไหน แล้วก็จะไปถึง Skyline ไหม ไปค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไป Myrtle Falls ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลมาก ทุกคนที่ Mount Rainier National Park นะคะ มีทางเข้าถึง 4 ทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ South West South East North West North East นะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราเข้าทางฝั่งSouth West นะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะ ยังเป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่นะ หรือว่าภูเขาไฟที่ยังทำงานอยู่นะคะ ที่ใต้ของภูเขาแห่งนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่คือ National Park ที่ 4 ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคน เห็นเขาบอกว่าใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะคะ เดินไปนิดเดียวค่ะ เขาพูดนะ
Friday we go dive, Saturday we.
นี่นะคะทุกคนน้ำตก เป็นไงคะ สวยไหม มีภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะอยู่ที่background นะคะ คุณร็อกกี้กลับ RV ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะเดินต่อSkyline Trail นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ไปค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเดินได้แค่ไหนนะคะ ดูมุมนี้นะคะ นี่คือเดินต่อออกมาจากน้ำตกนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นสะพานนะคะตรงนี้ เพื่อที่จะข้ามฝั่งไปSkyline นะคะ จริงๆ ตรงนี้ก็เป็น Skyline อุ้ย <laughs> ลื่นค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือ Skyline Trail นะคะ แค่มันเชื่อมกันนี่นะคะ แล้วก็น้ำตกลงไปตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ
Saturday we ride, Sunday party, let's call it a perfect weekend.
ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็พวกดอกไม้ป่าหรือว่าต้นไม้ป่าต้นเล็กๆนะคะกำลังขึ้นเลยนะคะ แล้วก็หิมะละลายมันก็เลยขึ้นมานะคะ เขาก็เลยมีเชือกกั้นให้คนมาเที่ยวเนี่ยเดินตาม trail นะคะ ไม่เดินออก trail ถ้าเกิดเราไปเหยียบย่ำ snow ไอหิมะเนี่ย ต้นไม้มันก็อาจจะตายได้นะคะทุกคน นี่นะคะที่นิดพูดถึงนี่คือพอหิมะละลาย พวกดอกไม้ป่าก็ขึ้นนะคะ เขาถึงให้เดินตาม trail อย่างเดียวนะคะ ไม่ไปเหยียบย่ำมันนะ ดอกนี้สวยมากค่ะทุกคน ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะ ดู
Sunday party, and let's call it a perfect weekend.
ตอนนี้นิดขึ้นมาสูงพอสมควรนะคะทุกคน ก็อย่างที่เห็นค่ะ เต็มไปด้วยหิมะนะคะ แล้วก็ดอกไม้ป่าเพิ่งเริ่มบานนะคะ คนก็ข้างบนนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่มันค่อนข้างขึ้นมาสูงแล้วนะ ก็เลยมีพื้นที่เป็นของตัวเองค่ะทุกคน สวยมาก ถ้าเกิดใครจะมาที่ Mount Rainier ที่รัฐ Washington นะคะ นิดขอแนะนำให้มาช่วงซัมเมอร์นี้เลยค่ะทุกคนสวยนะคะ แล้วก็คือยังมีหิมะให้เห็นนะคะ แล้วก็ดอกไม้ป่ากำลังขึ้นบานสวยเลยค่ะ อย่างที่นิดโชว์ไปในวิดีโอนะคะ ทุกคนนิดคงเดินไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เพราะว่ายังอีกไกลมากค่ะ แล้วก็ต้องเดินบนหิมะนะคะ มันค่อนข้างลื่นนะคะ เดี๋ยวนิดจะกลับไปหาคุณล็อกกี้ที่ RV กัน เรากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ช่วงบ่ายนี้พวกเราจะไปเดิน trail อีก trail หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ Skyline Trail นะคะ ก็ trail นี้ชื่อ Naturally Vista Trail นะคะไปกลับน่าจะไมล์นิดๆนะคะ เดี๋ยวคุณล็อกกี้แกบอกว่าแกจะเดินไปด้วยนะคะ trail นี้ ไปค่ะตามพวกเรามาว่า trail นี้จะสวยงามแค่ไหน นี่นะคะที่จอดรถของ trail นะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ trail นี้ 1.2 miles round trip นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะทุกคน Just be careful. You just hope that I'm gonna lay down on my ass. That's why. Yes? <laughs> Why? Why? Trail ตลอดเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็มีหิมะปกคลุมค่ะ <laughs> Keep follow me, honey. Here you go. It's coming. โอ้ยไปค่ะทุกคนโซโลอีกแล้วนะครับคุณร็อกกับอาวีไปอีกแล้วเพราะเดินไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันเดินยากนะคะด้วยความที่หิมะมันเป็นแบบนี้นะคะพอหลุดออกมาจากหิมะตรงนั้นได้นะคะก็เดินสบายเลยนะคะตรงนี้ไม่มีหิมะนะคะจุดนี้อย่างที่เห็นข้างหลังนี้เลยเดินสบายๆเลยนะคะเทรลนี้นะคะดอกไม้ป่าเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะกำลังขึ้นสวยงามเลยนะคะขึ้นเยอะมากค่ะฝั่งนี้เห็นไหมคะเดินออกมาที่เดิมนะคะมันเป็นเหมือนกับเป็นลูปนะคะนี่เดินออกมาตรงนี้เลยนะตรงที่นี่เข้าไปตอนแรกนะเดี๋ยวนี้ให้ดูวิวค่ะว่าจุดไหนนี่นะคะข้างหลังนี้เลยค่ะวิวนี้นะคะนี่เดินไปแล้วก็วนกลับมาออกมาฝั่งนี้นะไปค่ะตอนนี้ก็เดินกลับ RV กันนะคะทุกคนตอนนี้กลับมาถึง RV แล้วนะคะทุกคน โอ้ย เหนื่อยเอาการ Hun, I'm back. I made it. One loop. กลับที่พักกันนะคะทุกคนที่เราพักคือมันเป็นของ National Forest นะคะ อยู่ห่างจากParadise Visitor Center ประมาณ 26 ไมล์นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ กลับไปถึงที่ที่เราพักนะคะ ไปค่ะ
Weekend, Friday we go dive.
Saturday we ride, Sunday party, let's
นี่นะคะที่พวกเรานอนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับ National Forest นะคะ ชื่อ Sahara Creek Trailhead Camping Area แคมป์นี้นะคะทุกคนมันเป็น horse camp นะคะ ก็เลยจะมีคนที่มาแคมป์แล้วก็เอาม้ามาด้วยนะคะ
It's fucking packed in here.
Yes. What's our number 26?
Yeah.
Where's the chair? They left your chair there?
What?
ตายแล้ว ทุกคน มีคนมาเอา spot เราไปด้วยอ่ะ งงมาก คือเราวางเก้าอี้ไว้นะคะ
Cheesy fucking operation that is, huh?
นี่นะคะเก้าอี้เราก็มาทิ้งไว้ข้างฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะเก้าอี้เรา ไม่รู้ว่าจะเอายังไงนี่
Looks like 27's open.
โอเค น่าเกลียดมากเลยอ่ะ Crazy. We got our chair just
Well, that's good, because I'll fucking talk to him when he comes around. We're here now.
โอเค แต่โชคดีนะคะ ไอ้สปอตข้างๆ มันว่างพอดีทุกคน
Perfect weekend. Let's call it a perfect weekend.
You good?